แต่จริงๆอะมาสักสองสามไลฟ์ก็พอแล้วไปทำงานอื่นต่อไปเลยอย่ามาบ่อยเดี๋ยวเบื่อพี่
อืม
เบื่อไหม
ใช่
ไม่เบื่อ
วันแรกไม่เบื่อหรอก
วันแรกไม่เบื่อหลังๆเนี่ยเริ่มเบื่อแล้วอีป้านี่พูดเยอะมาก
เออ เริ่ม ไม่ให้หนูพูดเลย
เออ
พี่พูดแทนให้ใช่ไหม
เออ อ่ะ อันนี้ก็คือตั๊กอะดูไว้หลายแบบดูไว้หลายแบบนะแต่ว่าอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นแบบที่ตั๊กชอบอันนี้ก็สวยอันนี้
ฮะ
น้องว่าสวยไหมน้องอันนี้น้องว่าสวยไหมอ่ะ
สวยหมดเลยค่ะ
แลกตายกับพี่ได้ไหมอ่ะ
แลกไม่ได้
ปุ๊บ
แลกไม่ได้เออโอเค
พูดชัดกว่าฉันอีก พูดไม่ได้เลยพูดชัดกว่าฉันอีก
ไม่คืออ่ะไปติดใจอันนี้อันเนี้ยมันสองห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำ
ใช่ เรียกตัวเองดูดิ มัน
แล้วก็ห้องครัวหมาม้าชอบอันนี้แต่ว่าน้องชอบไม่ชอบไม่รู้นะแต่ฉันจะสร้างอันนี้
เออ อืม
นะ ก็น้องต้องอยู่แหละเพราะว่าพี่สร้างให้
คือไม่มีอะไรไหนก็บังคับหนึ่งบังคับบ้านต้องเอานะ ฉันจะสร้างให้
เออต้องไปดูที่ที่ต้องขับรถไปดูที่แค่เนี้ย
ทองต้องใส่นะอย่าให้เห็นว่าถอดนะทองอ่ะที่เอาให้
แบบนี้ชอบอันนี้เหลือชอบอันนี้มากกว่าอันได้
เซลนะผู้กันผู้กันบอกปกติ
อันนี้มากกว่านะ
ให้แม่เลือกเลยค่ะ
อ๋อหนูให้แม่เลือกเห็นไหมเขาไม่เลือกเขาให้ฉันเลือก
เออ
แม่กุญแจไว้ดอกหนึ่งนะเผื่อวันหลังไอ้พู่กันมันโดนนอนนอกบ้านแม่ได้ไขเข้าไปให้มันลูกเผื่อมันทำผิดวันหลังลูกก็ระยะเวลาการสร้างเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวไปดิวช่างก่อนเนี่ยเพิ่งคิดได้วันนี้ฉันก็เพิ่งคิดวันนี้เหมือนกัน
อืม
อ่าเดี๋ยวไปดิวกับช่างก่อนสร้างให้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่เอาเงินน้อง สักบาทเดียวเลยค่ะ สร้างให้คือสร้างให้ไม่ใช่มาเก็บตังค์เขาครึ่งหนึ่งจบนะคะ ทุกคน ฉันเป็นคนชัดเจนมากพอค่ะฉันไม่ชอบวุ่นวายกับคนอื่นนะคะฉันไม่ชอบวุ่นวาย
เฮ้ย อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้นะถามว่าน้อง
ใช่
ทองก็พี่ก็ให้นะพี่ไม่ได้ผ่อนเหมือนกันนะ
น้องจ่ายตังค์พี่ก่อนที่สี่หมื่นอะ
บอกเลยนะ สร้อยก็ให้นะครับไม่ได้มาผ่อน
เออ
หนึ่งบาทให้ ให้ที่ให้ตอนแรกเนี่ยให้เพราะตอนแรกไม่ตั้งใจจะให้
เออ
แต่ให้เพราะว่าหนึ่งน้องตั้งใจขายของจริง
เออไม่เมื่อกี้ตั้งใจขาย
คือโดยที่แบบมันมี skill โดยที่มันเขาเอาความเป็นพ่อค้าออกมานำน่ารักออกมาเลยให้
อืม
นะครับไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนั้นนะเห็นนะแล้วรักษาความขยันนี้ไว้ความตั้งใจความความกล้าแสดงออก
เขาบอกว่าอยากให้แม่ตักสร้างสามห้องนอนเดี๋ยวฉันให้เธอมาสร้างเองอย่างนั้นน่ะเธอเอาตังค์มาเพิ่มให้ฉันมาอีกห้องนึงอีกสองแสนมา
อืม
เออขนาดสร้างให้ขนาดนี้น้องยังบอกว่าใหญ่มากเลยค่ะ
อืม
ตัวเองเข้าใจคำว่าสร้างให้โดยที่เราออกให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้น ความพอใจอยู่ที่คนสร้างให้ค่ะ นะ ตัวเองไม่ต้องมาดราม่าว่าไอ้พู่กันจะไม่มีห้องนอนเดี๋ยวให้มันนอนในครัวเอาค่ะ ในครัวก็นอนได้ห้องน้ำใหญ่อยู่
อืม
นะพู่กันได้อยู่ด้วยค่ะคุยกันแล้วพู่กันได้อยู่ด้วยค่ะ อ่ะป่าเบียร์เปิดอะไรอ่ะ
อันที่สุดท้ายคือมาเพื่ออะไรไม่ใช่พอเพราะว่าพี่เปิดให้ราคาพิเศษน้องจะขายอย่างนี้มันก็ไม่พอหรอกครับมานี่มาเอาชิ้นสุดท้าย รักดีๆ
ทำไมเอาให้ผู้กันขายใช่ไหม
นะผู้กันขาย
เอาโอเค เอาของอีกแล้ว
หัวใจธรรมดาไม่พอหัวใจติดปีก
ป้าอยู่กับน้องเลย
หัวใจติดปีก
นี่ครับ มาที่ตัวนี้ครับ จี้หัวใจธรรมดาไม่พอ
ติดปีก
จี้หัวใจติดปีกด้วยครับ พร้อมบินไปส่งที่หน้าบ้านทุกท่านครับ
โอ้โห
เอ๊
จี้ทองแท้พร้อมสร้อย
บินทะลุใจเธอ
นี่ลองตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตรงนี้น้องไอ้คนอื่นคนอื่นได้เห็นด้วยเดี๋ยวเขาเห็นไม่เห็นของ
จี้ทองแท้พร้อมสร้อยครับ พร้อมที่จะบินไปทะลุใจเธอเลยครับ
อ้า
เอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อรู้จักกูนี่ไม่มีบทนะฮะไม่มีบท
ฉันกระซิบให้
เอาเลย
นี่นะครับ จี้ทองแท้พร้อมสร้อย
อุตส่าห์พกมากเลย
จากราคาเดิม
สองพันเก้า
ผมบอกเลยว่าอันนี้ ไม่ธรรมดา
อ่า
อันนี้ไม่น้อยหน้ากับสองอันตะกี้นี่เลย
ว่าไป
อ่า
จากราคาเดิม
สองพันเก้า
สองพันเก้า
มีใบรับกัน
มีใบรับประกันทองแท้
พร้อม ซื้อขายแลกเปลี่ยนได้หมด
ปลายทางก็ได้
เฮ้ยไปทางนี้ด้วยเหรอเปิดร้านเองเลยนะ
ได้ครับ ปลายทางก็ได้
เออ
อ่า
สามารถโอนก็ได้
เอ้ย
จาก สองพันเก้า
เออ
ไลน์นี้
เออ
ดอมแมงผู้เหลือเจ็ดร้อย
อ่าน้องแมงผู้
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท
อ่าเลิศค่ะ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองบาท ตะกร้ามีจำนวนจำกัดนะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองบาท
ใส่อีก ใส่อีกใส่ให้สาวอีกเร็ว
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองบาทเอาอีกไมกี้เอามา
เจ็ดสิบวันนี้
นี่นะครับ
เอามา
หัวใจติดปีกพร้อมบินไปหน้าบ้านครับ
หัวใจอาจจะติดปีกแต่ชีวิตนี้ติดเธอบอกเลย
เออ
กูก็ชงจริงเลย
นี่ตอนนี้ขายขายจนได้นับบ่อน้ำพุหน้าบ้านแล้วค่ะ
อืม
นี่
อ่ะใส่ให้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 อีกใส่อีก
นี่ขายจนได้บ่อน้ำพุหน้าบ้านแล้วนะเนี่ย
นี่
รอบบ้านได้หมดแล้วเนี่ย
พี่พี่ให้ ใส่ให้น้องเขาเลย ใส่ให้เต็มคอ
หัวใจนี่ติดเธอ
เออจะติดเธอใส่พี่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองบาทที่หัวใจติดปีกพร้อมสร้อยคอ ผู้กันไม่นี้ไม่ทำอะไรจริง
เขาบอกว่าผู้กันคารมไม่ธรรมดาค่ะ
เขาอยู่สองคนอาจจะวุ้งวิ้งแบบกับเราอยู่กับเราก็ได้นะครับ
เฮ้ยใครจะไปรู้อาจจะหวานกับแม่ตั๊กป่าเบียร์ก็ได้นะ
เออ ใช่
เรามาโชว์หวานให้เขาดูเดี๋ยวแม่ตั๊กกับป่าเบียร์จะทำให้ดูว่าคู่ชีวิตที่อยู่กันมาสิบหกปีทำไงบ้าง
อืม อืม
ไม่เป็นไรครับ
จบ มีประกันเนี่ย
อุ้ยจับผมเขาด้วยเหรอ เฮ้ยจับผมเขาด้วยเหรอเอ้ยเอ้ย
ขอบคุณครับ ยินดีครับเอาเนาะ
ขอบคุณคนนี้คนนี้คนใส่
อืมไม่ยิ้ม
จับ
เอ้ย
ต้องขอบคุณป๋า
เอ้ยขอบคุณป๋าพูดจะแก่เลย
เอ้ ย
ขอบคุณป๋านี่อีกนิดนึงเอากระเป๋ามาเหน็บนี่กูจะเป็นป๋าให้ได้นะ
ป่าเบียร์ป่าเบียร์
เปเปอะไรอีกดีคะทุกคนเปอะไรอีกดี
อ่า นี่บ้านก็ได้แล้ว
บ้านได้แล้วทองได้แล้ว
ทองได้แล้วเดี๋ยวเจ๊ไฟให้รถอีก
เออ
อ่า
เปอะไรอีกดีจักรยาน จักรยานไฟฟ้าให้ขับกับนครสวรรค์โอเคคืนนี้ขับจักรยานไฟฟ้า
ใครรับกดตะกร้าเลยบอกเลยนะฮะ
ใครรับกดละก้าเลยนะครับ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองบาท
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทรีบเลยครับ สามารถมีทองใส่ ในราคา
นี่อยู่ไหน
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท นี่ครับ จี้ทองแท้พร้อมสร้อยนะครับพี่ ทองแท้นะครับย้ำครับ ทองแท้ครับ
เล็ดมากอ่ะพอแล้วลูก หนูขายจนแม่เกรงใจแล้ว เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เนี่ย
ชอบเหรองั้นอยู่อย่างนี้ถึงตีห้าเลยนะ
ได้ครับ
โอ้แล้วพรุ่งนี้เรียนกี่โมงลูก
เรียนแปดโมงครึ่ง
เยี่ยมหมดทุกอย่าง
แปดโมงเช้าเดี๋ยวแม่ส่งจรวดไปส่งนะ
เนี่ย แป๊บนึง ขึ้นดูกระเป๋า
อ่ะมีมีขอกันแดดเดี๋ยวลูกค้าเรียกร้องกันแดด ขอกันแดดนะคะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
กันแดดตะกร้าเตรียมตะกร้าราคาพิเศษไว้น้องเลย ให้น้องกินน้ำกินขนมกินอะไรก่อนไหม
มีมี
เอาน้ำอะไรหวานๆให้น้องหน่อยมา
เอาเอาขนมให้มากิน
อ่ะ อันนี้ขอกันแดดหน่อยค่ะ
ค่ะแม่น้องส่งให้ของน้อง
อ่ะ ป้อนขนมกินกันก่อน เออ ไม่ต้องเกรงใจไหนเราคุยกันสองคนแบบว่าโลกนี้มีแค่สองคนไม่มีทุกคนในในไลฟ์ อ่ะ กันแดดมา ของอ่ะ นู่นนู่น
เดินมาสักไกลเลยเดินมาสักไกลเลย
อ่ะ ให้ลูกค้า อันนี้ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้นะคะ ลูกค้ารู้จักดีกันแดด แอล ดี ตอนนี้ขายดีมาก ใช่ใช้ดีด้วย ลอง test เนื้อก่อนมาแม่ test เนื้อให้ดูหลังมือมา